สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมารีวิว หมวกกันน็อกที่ผมใช้นะครับผม ก็ รีวิวแบบง่ายๆ หมวกกันน็อกที่ใช้อยู่นะครับ ถ้า ซื้อของ <coughs> วิ่งไปไหน ไม่ไกลก็แล้วก็ไม่ต้องกลัวหายก็ใช้เป็นใบนี้นะครับ จะเป็นนี่ครับ จะเป็นMRX Fuel MRX Fuel นี่ เอาไว้ซื้อของเอาไว้ใส่กล้องติดกล้อง ซื้อของทำคลิป นี่ สวย ฟิลใส่ไปมันก็จะ โอ้ <coughs> แน่น หมวกกันน็อกนี่ก็ในการเลือกหมวกกันน็อกเราก็ต้องเลือกหมวกกันน็อกให้มันแน่น ใส่ แน่นๆนะฮะให้มันอย่าหลวมหมวกกันน็อกเนี่ยห้ามหลวม อันนี้ก็จะเป็นฟิว MRX ที่เอาไว้ ใช้วิ่งมาซื้อของ ใบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ใบละ1,350ตอนนั้นที่ซื้อนะ 1,350ติดกล้องเลย ติด GoPro ถ่าย คลิป นะฮะ แล้วก็ <coughs> อันนี้คือ เอาไป มันเบาอ่ะอันนี้เบาเบามาก เบามากนะครับ เป็นหมวกที่เบาสุดๆเบาหัวด้วยเอาไว้ขี่ระยะทางใกล้ๆเสียงลมเสียง อะไรต่างๆมันก็เข้าปกติ ก็ตามราคา นะครับ นี่ สวยอยู่ <coughs> แล้วก็ ลอง ใบที่สองก็จะเป็น Shark อันนี้ เป็น Shark นะครับ Shark เป็นคาร์บอน ทั้งใบเลยนี่ ทั้งใบเลย เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งใบเลยนะครับ นี่ข้างในสวยมาก ดู สวยมาก นะนี่ เปิดไงวะลืม นี่เปิดนี้ปั๊บ มีแว่นดำด้วยข้างใน ลงมาปิด เหมือนนักบินเลย นี่ เหมือนนักบินเลย ลองใส่ให้ดู โอ้ย นะ เปิด คือ แน่น ใบนี้ก็ เอาไว้ใส่ขับชิวๆ ขับชิวๆได้นะใบนี้ ขับชิวๆขับแบบว่า ไม่อยากแบบ เสียง รบกวนอะไรมากมายจากท่อจากอะไรเงี้ยต้องใบนี้เลยครับเสียงมัน เงียบสุดๆลมนี่คือลมแทบจะไม่เข้าเลย แต่ปัญหาคือ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งเกิน ใช้ความเร็วเยอะเนี่ย หมวกเนี่ยมันใหญ่ นะฮะมันใหญ่ แล้วทีนี้มันโต้ลมพอโต้ลมปุ๊บมันทำให้เราปวดคอ ถ้าเราขี่ประมาณสัก200 200บวก200ขึ้นเนี่ย200 180 200อะไรประมาณนี้ มันทำให้ปวดคอมาก นะเพราะว่ามันใหญ่ดู ใหญ่สุดๆ เป็นหมวกที่ใหญ่นะครับ มันเป็นหมวกที่ใหญ่ชาร์ก ใบนี้ก็ซื้อมาอยู่ที่ 14,000 เอ้ย 13,500 13,500 นะสวย และหนัก แต่หนักกว่าหนักอยู่หนักมากใหญ่ด้วย มันก็เลยโต้ลม ถ้าทรงสปอร์ตไม่แนะนำนะครับ เหมาะกับพวก naked มาต่อนะครับ หมวกใบนี้เหมาะกับพวกขับ naked ขับ พวกแบบว่าสายชิลขับเรื่อยๆครับแบบฟังใส่ต่อบลูทูธ มีใส่บลูทูธใส่หูฟังฟังเพลงขี่ชมวิวไปเรื่อยๆแล้วก็ ติดกล้อง GoPro ถ่าย วิวทิวทัศน์อะไรเงี้ยเนี่ยใบเนี้ยเหมาะมากเพราะว่าเสียง มันเก็บเสียงได้ดีมากเสียงนี่แบบคือเงียบสุดๆฮะ ก็เป็น Shark คาร์บอน ข้างในก็สวยๆดูแบบว่าซิ่งๆแบบ สวยแบบ สวยๆ เอาไว้ขี่ชมวิวทิวทัศน์แต่ไม่เหมาะกับความเร็ว เพราะว่า ปวดคอมากถ้าวิ่งที่ความเร็ว200กว่า ปวดคอจริงๆและ ใบสุดท้ายอู้หนัก <coughs> ใบสุดท้ายก็จะเป็นนี่เลย จบที่ Airline จบที่ Airline จบที่ Airline นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชิลประหลอด ชิลประหลอด Airline จบสุด นี่ อันนี้เป็นลายเปรโดซ่า เปรโดซ่าซามูไร นี่ เอาไว้ออกทริป กับสายแว้น ถ้าสายแว้นต้อง Airline แว้นแบบว่า200บวก เนี่ย ใส่ <coughs> นั่งขี่อ่ะ ใส่นั่งขี่200กว่าเนี่ย คอยังไม่ปวดเลย เพราะว่ามันลู่ลมมันกลมๆ เขาถึงชอบกัน เนี่ย มันลู่ลมมาก หมวก เปโดซ่า Airline ลู่ลม นี่ เรื่องเสียงก็ ให้5ให้5เต็ม10นะ เรื่องเสียงให้5เต็ม10เมื่อกี้เป็นหมวกชาร์ก เรื่องเสียงให้8เต็ม10ความเงียบ อันนี้ความเงียบก็ให้5เต็ม10แต่ว่า เรื่องหันซ้ายหันขวาเนี่ย Airline สุดยอดสุดละ ลองใส่ให้ดู แน่นแน่น แน่นโคตร ใส่บอกต้องแน่นๆจริงหันซ้ายหันขวาแน่ นี่ ปึ๊บ จึ๊บ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหแน่นสุดๆ แนะนำเลย ใบนี้ก็ ราคาก็จะอยู่ที่ 25,000 26,000 ประมาณนี้ ก็ อันนี้จะเป็นเปโดซ่า RX 7X นะครับ อันนี้เป็นไซส์ M ไซส์ M ก็จะแน่นๆ หมวกกันน็อกต้อง บีบๆหน่อย นะ การซื้อเรื่องหมวกน็อกเนี่ย หมวกน็อกต้องบีบๆ บีบๆหัว บีบๆแก้มหน่อย นะ ถ้าปล่อยหลวมนี่ไม่ดี <coughs> ถ้าวิ่ง ขับรถ 200 กว่า 200 บวกต้อง Airline ผมว่าดีที่สุด เพราะว่ามันลู่ลม มันไม่โต้ลมทำให้เราไม่ปวดคอ ก็ประมาณนี้ ไปดูอีกที ปึ๊บ สวย ปิ้งจบคลิป